ศูนย์รถยนต์ค่ายดัง ดึงลุงพลบ้านกกกอกเปิดตัวรถรุ่นใหม่ เรียกว่าในเวลานี้นั้นกลายเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีชื่อเสียงดังกระฉ่อนไม่แพ้ดาราไปแล้วสำหรับลุงพลแห่งบ้านกกกอก กลายเป็นเซเลบที่ลามไปทุกวงการ ล่าสุดศูนย์รถยนต์ค่ายดังดึงไปเป็นพรีเซนเตอร์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ หวังกระตุ้นยอดขาย คาดแฟนคลับ แห่ไปดูลีลาการขายของลุงพลคนดังกันแน่นขนัด โดยทางด้านแฟนเพจ ToyotaBest สว่างแดนดิน สำนักงานใหญ่ ระบุการเปิดตัวลุงพลบ้านกกกอก พร้อมรถยนต์รุ่นใหม่ กับการเปิดตัว New YARIS ATIV มาพร้อมกับโปรโมชั่นทิ้งท้ายหน้าฝน และสมรรถนะภายนอกและภายใน ผ่านไลฟ์สดเพจ #อยากรู้ว่าลุงพลมาทำอะไร #มีเซอร์ไพรส์แน่นอน ต้องติดตามวันที่ 4 กันยายน 2563 เวลา 14 นาฬิกา FC ลุงพลสามารถถ่ายภาพได้หลังไลฟ์สดจบ 15 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ